สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยนะครับผม วันนี้ <coughs> มาแนะนำ ขนมแบบโบราณเลยนะครับ ที่ ได้กินมาตั้งแต่สมัยเมื่อเด็กๆนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวแบบอ่อนๆนะครับ ถ้าที่บ้านผมแถวนครศรีธรรมราชก็จะเรียกว่า ถังน้ำถังเหยื้อนะครับ วิธีการทำก็เมื่อวานทำแล้วก็ผมแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็ เฉาะมะพร้าวแล้วก็เอาน้ำมัน แล้วก็แกะเอาเนื้อมันผสม แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาล ทรายนี่แหละครับ หรือว่าน้ำตาลปึกก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เกลือนิดหนึ่ง ชิมอย่าให้เค็มเกินไปนะครับ อันนี้เหมาะเลยนะครับสำหรับใครที่ แห้งๆอยู่นะครับ ก็ สามารถที่จะ ทำแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ดื่มกินแก้แห้งได้นะครับผม ทั้งพร้าวทั้งเหยื้อครับ น้ำมะพร้าวอ่อน ใครที่เติบโตมาในสวนมะพร้าวนะครับ ก็จะได้กินตั้งแต่เด็กๆ <laughs> เมื่อก่อนขนมหากินยากนะครับสมัยเมื่อก่อน คุณพ่อคุณแม่ก็สอยมะพร้าวอ่อนๆนี่นะครับ ทั้งทลายเลยมา เฉาะใส่หม้อใส่อะไรเสร็จก็ มา เอาช้อนขูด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 แล้วก็ เอามาใส่รวมกันใส่น้ำตาลใส่ เกลือนิดๆนะครับ ก็ให้ลูกให้หลานหรือว่าคนที่ในครอบครัวได้กินกัน อร่อยครับ ที่เราแช่ตู้เย็นแล้วก็มันจะ น่ากินมากนะครับ หวานเย็นๆนะครับ นี่ ถังพราวถังเหยื้อ นะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับเงียบไปหลายๆวันเพราะว่า สุขภาพร่างกายตัวเองไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆอีกแล้วนะครับ นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> อาจจะมีการทำอาหารพื้นบ้านในสวนเก็บผักเก็บหญ้าในสวนแล้วก็มานั่งทำ นั่งรีวิวให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ มีผู้ติดตามเพิ่มเติมนะครับ ช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ใครที่อยากจะทำนะครับ ก็ทำได้นะครับเนี่ย มะพร้าวอ่อน อย่าให้อ่อนเกินก็ได้ครับคืออันนี้แบบเป็นหนังหมูเนี่ย ผมช้อนขูดขูดขูดแล้วก็ผสมกับน้ำผสมเกลือน้ำตาลนะครับ ก็แช่ตู้เย็นไว้ได้กิน ตอนเที่ยงนะสุดยอดมากนะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับคำติชมแล้วก็กำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม ต้องขอบคุณด้วยสิ ขอบคุณและสวัสดีครับผม